เราลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งบนเตียงเดิม แสงจันทร์ยังคงสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างเหมือนเมื่อคืนเป๊ะๆ นาฬิกาหัวเตียงแสดงเวลาตีสามสามสิบเจ็ดไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยแม้แต่วินาทีเดียว คืนก่อนเราพยายามทำทุกอย่างให้ต่างออกไป แต่สุดท้ายก็กลับมาหลับและตื่นที่นี่อีก และทุกครั้งที่หลับตา มันก็กลับมาเริ่มต้นที่ตีสามสามสิบเจ็ด แสงจันทร์เดิม ห้องเดิม ไม่เคยเปลี่ยน เสียงกระซิบเย็นเยียบข้างหูในความมืดบอกว่า จะพยายามไปทำไม ไม่มีพรุ่งนี้สำหรับแกหรอก ความหวาดกลัวเย็นยะเยือกแล่นพล่าน เรารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ฝันร้าย แต่มันคือความเป็นจริงที่ไม่มีทางหลุดพ้น เราถูกขังอยู่ในวังวนแห่งรัตติกาล ชั่วนิจชนัน ไม่มีวันได้พบกับแสงแรกของวันใหม่ มันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ทรี เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง